กระแสน้ำไหลเข้าไปถึงโซนครัวโซนครัวต้องกด step ให้ได้ถึง5เซน
โอ้โฮ 5 เซน
ต่ำลงมา5เซน
ครับ
เพื่ออะไรเพื่อให้กระแสน้ำไหลลงมาแล้วไหลย้อนกลับไม่ได้
อ๋อ
แสดงว่าเราจะมีทรัพย์กินตลอดทั้งปีอุปกรณ์ไม่สำคัญแต่สำคัญคือเคาน์เตอร์
ครับ ปี อืม ครับ อา เคาน์เตอร์ยังไงครับอาจารย์
ถ้าเคาน์เตอร์ไหนที่เราเคยเห็นมีเคาน์เตอร์วางอยู่ใช่ไหมจะมีประตูบานเปิดปิด
อือๆ
ถ้าประตูบานเปิดปิดข้างล่างมีเนินปูนที่ปะทะกับ
อืม ครับ
ประตูหน้าบ้าน
โอเค
ประตูหน้าบ้านนะไม่ใช่ประตูรั้วนะ
ครับ
ถ้าปะทะกับประตูหน้าบ้านเนินนี้เขาเรียกว่าเนินอันตราย
เหรอ
จะเกิดหนี้สูญ คดีความ หุ้นส่วนขัดแย้ง
ๆครับ
ไปค้ำประกันใครก็ติดปัญหานี่คือ4 อย่างที่ต้องเกิดขึ้น
อืม ครับ
นะครับนี่คือจุดหลักๆเลยของห้องครัวถ้าบ้านใครมีเนินปูนก็จริงแต่ไม่ใช่ปูน เป็นไม้เป็นเหล็กอลูมิเนียม
ครับ อืม
อันนี้ไม่ต้องซีเรียสถือว่าไม่ใช่ภูเขาอยู่กลางบ้าน
ครับ
เนินปูนตัวนั้นเขาเรียกว่าภูเขากลางบ้านเลยแต่ในสมัยก่อนน่ะได้ยินจากคุณปู่คุณย่าสอนมาว่าห้องครัวที่ขาดไม่ได้เลยควรจะมีอะไรรู้ไหม
อ้อ ครับ มีอะไรครับ
ไข่
อาทำไมครับ?
เขาบอกต้องมีตะกร้าหนึ่งแล้วมีไข่อยู่ตลอดเวลาไข่อันนี้ห้ามหมดถ้ามีตลอดเวลาได้แสดงว่าบ้านนี้มีความอุดมสมบูรณ์ของอาหารการกิน
อืม